วันนี้ก็จะพามาชมสวนสับปะรดสี แม่เปิน ในช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เย็น ไม่ค่อยมาก แต่ สวนต้นไม้สวนสับปะรดสีนั้น มีความ ชอบแดดรำไร และก็ สีก็จะมี เข้มมากขึ้น นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ในการจัดสวน แล้วแต่สไตล์ของใครของมัน ที่จะออกแบบให้รู้สึกว่า เราอยู่แล้วมีความสุข เราอยู่แล้ว ได้พักผ่อนสายตาเมื่อเวลาทำงาน และก็ได้จัดสวนเล็กๆน้อยๆในยามว่าง เพื่อที่จะ ให้บรรยากาศรอบๆบ้านของเรานั้น มีความสดชื่นและก็สดใส ในการดำรงชีวิตของเรานั้นให้มีความสุข